สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายแว่นสามมิตินะครับ หรือว่าแว่นตา สามดี นะครับ ที่บ้านๆเราเรียกกันว่าแว่นสามมิตินั่นเองนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าแว่น สามดี นะครับ หรือว่า สามดี Glasses นะครับ สินค้าที่ผมจะนำเสนอขายในวันนี้นะครับ เป็นแว่น สามดี ยี่ห้อ แอล จี นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของ แอล จี เขาเลยนะครับ ก็คือ LG Cinema สามดี นะครับ หรือว่า LG Cinema ทรีดี นั่นเองนะครับ เมื่อก่อน ทีวี สามดี จะ popular มากนะครับ เป็นที่ฮิตมากใครจะซื้อทีวีจะต้องซื้อทีวี สามดี นะครับ เมื่อสัก สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือแว่นตา สามดี ยี่ห้อ แอล จี นะครับ เป็น Passive Glasses นะครับ เป็นแว่นตา สาม มิติแบบ Passive นะครับ แบบ Passive นะครับ Samsung เขาทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ ของ Samsung เขาจะทำออกมาเป็น Passive นะครับ ไม่ต้องใช้ถ่าน ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ สามารถสวมแล้วก็ดูทีวี สาม มิติได้เลยนะครับ แต่ว่าทีวีเราจะต้องเป็นทีวี สามดี หรือว่า สาม มิตินะครับ ภาพจึงจะลอยออกมานอกจอนะครับ จากการที่ผมได้ทำการทดสอบนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบดูภาพยนตร์ สาม มิติมากๆนะครับ ผมเก็บไฟล์ภาพยนตร์ สาม มิติไว้กับฮาร์ดดิสก์ สองสาม ลูกเลยนะครับ มีหนัง สองสามร้อย เรื่องนะครับ ในฮาร์ดดิสก์ผมนะครับ เป็นไฟล์ สาม มิติหรือว่าไฟล์ สามดี ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเอามาเสียบเล่นกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ผม หรือว่าทีวี สามดี ของผมยี่ห้อ แอล จี นะครับ ขนาด หกสิบ นิ้วนะครับ สามารถเสียบฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะครับ สามารถเสียบฮาร์ดดิสก์แล้วก็ดูไฟล์ สามดี ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเครื่องเล่น Blu-ray หรือว่าเครื่องอ่านไฟล์ใดๆเลยนะครับ นี่แหละครับ แอล จี เขาทำออกมาได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งทีวีหรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray หรือว่าแว่นตา สามดี นะครับ วันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับนำเสนอขายคือแว่นตา สามดี ยี่ห้อ แอล จี นะครับ ตัวนี้เป็นของมือสองสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดูภาพยนตร์ สาม มิติภาพลอยออกจอดีทีเดียวนะครับ ดูแล้วตื่นเต้นเร้าใจนะครับ เราสวมแว่นตาดูแล้วก็เล่นไฟล์ สามดี จากทีวีนะครับ เป็นทีวียี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นเขาเรียกอะไรนะครับ เป็น passive นะครับ เป็น passive ทีวีนะครับ เป็น passive เอาแว่นตา passive ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ทีวีที่เป็น passive ก็จะเป็น แอล จี นะครับ ที่เขาทำออกมาใส่แว่นตา passive ตัวนี้โดยไม่ต้องใส่แบตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ก็ขาย สามร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ